โรงเรียนทุ่งชมพูคู่ไทย ก้าวไกลการศึกษาคู่ชุมชน ให้ความรู้กว้างไกลแก่เด็กทุกคน จากชุมชนแหล่งเรียนรู้สู่ผู้เรียน วิสัยทัศน์มุ่งพัฒนาผู้เรียนใฝ่เรียนรู้คู่เทคโนโลยี มีคุณธรรมนำชีวิตเป็นเด็กดี นำปรัชญาอยู่ด้วยความพอเพียง ชมพูขาวปลิวสวัยดูงามตา เรื่องกีฬาเราไม่เกรงในสนามรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยใจงดงามคุณธรรมเลิศล้ำทุ่งชมพู
ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ตั้งอยู่บ้านทุ่งชมพู หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งชมพู อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สามงาน เก้าสิบหก ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยแปด ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปรัชญาโรงเรียน วิชาการก้าวหน้า กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน สีประจำโรงเรียน สีชมพูขาว อักษรย่อของโรงเรียน ทอ พอ สัญลักษณ์ของโรงเรียนใช้ตราสัญลักษณ์ของสพฐ ล้อมรอบด้วยวงกลม สีชมพูขาว วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู มุ่งพัฒนาผู้เรียน ใฝ่เรียนรู้คู่เทคโนโลยี มีคุณธรรม นำชีวิตด้วยความพอเพียง ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู มีผู้บริหารหนึ่งคนคือ นางพัทยาชนะพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้าราชการครูสามคนคือ หนึ่ง นายประดิษฐ์พลล่า ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สอง นายปัญญาจักราช ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สาม นางสุคนจักราช ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ มีพนักงานราชการหนึ่งคนคือ นายสุภกิจอติรัตนวงศ์ มีพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งคนคือ นางสาวชนันทิสาเสมียนอ่ำ มีเจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคนคือ นางสาวพรทิพย์เทาหา และมีนักการภารโรงหนึ่งคนคือ นายสมพงษ์แสนลี รวมแล้วบุคลากรโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู มีจำนวนทั้งสิ้น แปด คน ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยแยกเป็น ชาย ยี่สิบสอง คน หญิง ยี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน ข้อมูลอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ปัจจุบันมีอาคารเรียนและอาคารประกอบการดังนี้ มีอาคารเรียนแบบ สปช หนึ่งศูนย์สองทับสองหก จำนวนหนึ่งหลัง มีอาคารอเนกประสงค์ ซึ่งสร้างเองจำนวนหนึ่งหลัง มีส้วมแบบ สปช หกศูนย์หนึ่งทับสองหก จำนวนหนึ่งหลัง มีส้วมแบบอื่นๆจำนวนหนึ่งหลัง นอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่น บี บี แอล อีกจำนวน สิบ ฐาน การดำเนินการตามนโยบายส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการปลอดนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ที่ผ่านมาได้ดำเนินการด้วยวิธีการช่วยเหลือนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ดังนี้ ผู้บริหารมีส่วนดำเนินการดังนี้ ผู้บริหารจะร่วมกับครู วางแผน โดยกำหนดโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบโครงการ ประชุมวางแผนร่วมกันในการจัดทำกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ร่วมกันจัดสรรทรัพยากร พัฒนาและส่งเสริมห้องสมุด สาม ดี คือ มีหนังสือดี บรรยากาศดี และบรรณารักษ์ดี มีการจัดห้องสมุดให้บริการครูและนักเรียน มีการสนับสนุนให้ครูจัดหาและพัฒนาสื่อในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ให้มีความทันสมัย พัฒนาบุคลากร สร้างขวัญและกำลังใจ เช่น จัดหาบุคลากรที่มีความรู้ความสนใจรับผิดชอบโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สร้างความตระหนักให้ครูและบุคลากรอ่านหนังสือทุกวันอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกๆนักเรียน ส่งเสริมให้ครูที่รับผิดชอบโครงการมีส่วนร่วมในการพัฒนากิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของลูกๆนักเรียน การประสานงาน ผู้บริหารจะมีการประสานงานกับครูผู้รับผิดชอบ กิจกรรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ผู้บริหารจะออกนิเทศติดตามและประเมินผลตลอดเวลา มีการจัดทำรายงานโครงการ รายงานกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน มีการประเมินความพึงพอใจในโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ประเมินผลโครงการตามระยะเวลาที่กำหนดและเป็นปัจจุบันทุกระยะ การช่วยเหลือนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของครู มีวิธีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนบ้านทุ่งชมพูส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน ส่งเสริมความสามารถด้านการฟัง พูด เขียน และคิดอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านทุ่งชมพูจึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้าทุกๆเช้าทุกๆวัน ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ คือ ภาษาไทยวันละนิด ภาษาอังกฤษวันละหน่อย สอง กิจกรรมสอนเสริมวันละนิด เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ สาม กิจกรรมอ่านให้เพื่อนฟัง อ่านให้ครูฟัง อ่านให้คุณแม่ผอ.ฟังวันละเรื่อง สี่ กิจกรรมอ่านหนังสือให้ผู้ปกครองฟัง คือการเสริมพลังให้เป็นคนเก่ง ห้า กิจกรรมออมศัพท์ ออมสูตร นอกจากนี้แล้ว คุณครูประจำชั้นจะมีการประเมินความสามารถ ประเมินพัฒนาการทางด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยของลูกๆนักเรียน ทุกระยะเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ปัญหาและอุปสรรคในการช่วยเหลือด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู พ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียน มีอาชีพเกษตรกรรม ทำงานนอกบ้าน มีภารกิจที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัว ไม่มีเวลาให้กับบุตรหลาน ส่วนใหญ่จึงไม่ได้เป็นต้นแบบในพฤติกรรมการอ่านที่ดีให้กับลูกๆ สอง บริบทของโรงเรียน ชุมชน ท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นักเรียนบางส่วนขาดโอกาสที่จะได้อ่านหนังสือดีๆ ขาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับหนังสือเล่มโปรด เพราะโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ขาดแคลนงบประมาณ การจัดบรรยากาศการเรียนการสอนของครูที่สอนภาษาที่สนุกสนานตามธรรมชาติของเด็ก ส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันจะสอนแบบบอก สอนแบบอธิบายความรู้ ทำให้เด็กคิดไม่ค่อยเป็น ขาดความกระตือรือร้นในการค้นคว้า นิสัยรักการอ่านจึงค่อยๆหดหายไป การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ แม้ว่าโรงเรียนบ้านทุ่งชมพูจะยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการในปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่โรงเรียนก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ในระดับโรงเรียน ซึ่งจะทำร่วมกันทุกชั้นเรียน ได้แก่ โครงการครูหนึ่งคนนักเรียนหนึ่งอาชีพ โรงเรียนจะให้ลูกๆนักเรียนเลือกอาชีพที่ตนเองถนัด สนใจ ซึ่งปัจจุบันโรงเรียนบ้านทุ่งชมพูได้จัดกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ทั้งหมด แปด อาชีพ คือ หนึ่ง อาชีพเพาะทานตะวันงอก ซึ่งรับผิดชอบโดยนางสาวชนันทิสา เสมียนอ่ำ สอง อาชีพเพาะเห็ดนางฟ้า รับผิดชอบโดยนายสุภกิจอติรัตนวงศ์ สาม อาชีพทำขนมหวาน รับผิดชอบโดยนางสุคนจักราช สี่ อาชีพนวดแผนไทย รับผิดชอบโดยนายปัญญาจักราช ห้า อาชีพเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ รับผิดชอบโดยนายประดิษฐ์พลล่า หก อาชีพช่างศิลปะ รับผิดชอบโดยนายสมพงษ์แสนลี เจ็ด อาชีพการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุ รับผิดชอบโดยนางสาวพรทิพย์เถาหา และ แปด อาชีพมัคคุเทศก์น้อย รับผิดชอบโดยนางพัทยาชนะพันธ์ โรงเรียนมีกิจกรรมเด่นที่ต้องการเผยแพร่คือ กิจกรรมเพาะทานตะวันงอก เพราะมีผลผลิตจำหน่ายอย่างต่อเนื่องในชุมชน มีบัญชีรับจ่ายอย่างถูกต้อง มีหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนที่ครบถ้วนสมบูรณ์ โรงเรียนต้องการรับการช่วยเหลือจากสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โดยต้องการงบประมาณเพื่อมาช่วยในการพัฒนาต่อยอดโครงการครูหนึ่งคนนักเรียนหนึ่งอาชีพ ให้มีการพัฒนาอย่างครบวงจรและยั่งยืนต่อไป การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านทุ่งชมพูกำลังดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ดังนี้ ด้านการบริหารจัดการ จะมีการประชุมชี้แจง ให้ข้อมูลสารสนเทศ ทั้งที่โรงเรียนวิเคราะห์ เพื่อทราบผลการสอบของปีการศึกษาที่ผ่านมา สาม ปีย้อนหลัง มีการให้ครูวางแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้อง ครอบคลุม ปรับปรุงและพัฒนาเทคนิคการสอน โดยส่งเสริมสนับสนุนอำนวยความสะดวก วัสดุอุปกรณ์และสื่อต่างๆ เพื่อให้การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีประสิทธิภาพ สอง ด้านการพัฒนานักเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งชมพูจะชี้แจงข้อมูลสารสนเทศ รายงานผลการทดสอบของนักเรียนเดิม ซึ่งเป็นข้อมูลเดิม เพื่อใช้เป็นประโยชน์ให้นักเรียนตั้งเป้าหมายให้สูงกว่าเดิม นักเรียนมีการทำข้อสอบ P-Test ซึ่งเป็นข้อสอบที่เทียบเคียงข้อสอบ โอเน็ต มากที่สุด มีการจัดสอนเสริม ทบทวนเนื้อหา โดยใช้ข้อสอบเก่าเป็นแนวทาง มีการพูดเน้นย้ำให้นักเรียนทำข้อสอบอย่างเต็มที่ตามศักยภาพที่มี ด้านการส่งเสริมครู โรงเรียนจะสนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริม พัฒนาการการจัดการเรียนรู้ของครู มีการประเมินและสังเกตการสอนของครูเป็นระยะ โรงเรียนต้องการรับการช่วยเหลือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เป็นอย่างมาก คืออยากให้จัดวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกสาระ โดยเฉพาะสาระหลัก เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ทุกข้อเสนอแนะ โรงเรียนบ้านทุ่งชมพูจะนำไว้ปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ